เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เปลี่ยนใครไม่ได้ เปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้ เปลี่ยนลูกน้องไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ ใครจะเห็นเราเป็นอากาศ ใครจะไม่พอใจเราในการใช้ชีวิต ใครจะเป็นจะตายอะไรยังไง ใครจะด่าทอต่อว่าใส่ร้ายป้ายสีเรายังไง สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องกลับมาเปลี่ยนตัวเองอยู่ดี เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุด เริ่มต้นเปลี่ยนตัวเอง เริ่มต้นในการฝึกหัดตัวเองในการไม่ฟังคนอื่นบ้าง อะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง รับมาฟังไว้ แต่อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เป็นโทษต่อคำให้ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ร้อนในใจ เริ่มต้นในการอะไร เปลี่ยนไม่ต้องไปฟังในสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นปล่อยให้มันด่าไป หน้าที่เราคือกลับมาแก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเอง มันด่าตัวเรา มันยิ่งมีแต่ความล่มจม ถ้าเราทุกข์ร้อนเพราะคำด่านั้น เราจะเป็นคนล่มจมร่วมกับมัน อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนน้ำขวดเนี่ย ถ้าน้ำขวดนี้มียาพิษ ไอ้คนด่าเราดื่มน้ำนี้เข้าไป ปรากฏมียาพิษมันตายไหม ตาย แล้วถ้าเราเอาน้ำมาดื่มร่วมกับมันล่ะ เราตายด้วยไหม ตายด้วย แสดงว่าเราต้องไม่ไปบริโภคร่วมคำด่าร่วมกับใคร เวลาใครด่าเรา เราอย่าไปบริโภคร่วมกับคำด่านั้น เพราะไม่อย่างนั้นเราจะต้องรับผลของคำด่านั้นร่วมกับเขาด้วย